สวัสดีครับป๋อง Havilah นะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งกันครับ Havilah มีผลิตแชมพูขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ออกมาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้าขอกันมานานนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องเดินทางบ่อยๆนะครับ ก็อยากจะได้ขวดเล็กๆไว้พกพากันง่ายๆนะฮะ ซึ่งขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนี่ยสามารถที่จะพกขึ้นเครื่องบินได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องไปโหลดใต้เครื่องกันแล้วนะครับ ก็อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าเมื่อก่อนผมก็มีความคิดนะครับว่าจะทำขนาดเล็กๆเพื่อทดลองใช้ด้วยเพื่อพกพาได้ด้วย แต่ว่าก็ตัดสินใจว่าจะไม่ผลิตเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยเรากลัวว่าลูกค้าที่ต้องการจะใช้ Havilah เพื่อรักษาอาการผมร่วงนะครับ หรือว่าช่วยเพิ่มเส้นผมให้หนาขึ้นเนี่ยถ้าเกิดใช้ขวดเดียวเล็กๆแบบนี้อาจจะยังไม่ทันเห็นผล เพราะว่าโดยเฉลี่ยแล้วของเราเนี่ยลูกค้าที่จะแก้ผมร่วงกันนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ กรณีที่เห็นผลเร็ว หนึ่ง สัปดาห์ อันเนี้ยขวดเนี้ยก็เอาอยู่ แต่ว่ากรณีที่เห็นผลช้าก็คือ สอง เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช้แค่ขวดเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่ทันรักษาผมร่วงได้เลย แล้วถ้าเกิดลูกค้าท่านนั้นซื้อไปแค่ขวดเดียว แล้วก็หมดหยุดใช้ไป โดยที่คิดว่ามันไม่ได้ผลอย่างเงี้ยครับ ก็มันเป็นการเสียโอกาสนะครับที่จะรักษาผมร่วงได้ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยใช้ Havilah นะ แต่ว่าต้องการจะรักษาอาการผมร่วง อยากจะเน้นย้ำนะครับว่าขอให้ใช้สักประมาณ สองถึงสาม ขวด จึงจะเห็นผล วันนี้ที่ตัดสินใจมาทำก็เพราะว่ากลุ่มลูกค้าที่ต้องการจะพกพาขอกันมามากนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเลยนะครับ ก็คือว่านอกจาก Havilah จะช่วยแก้ผมร่วงแล้ว จริงๆแล้ว Havilah ช่วยแก้อาการคันศีรษะ แก้หนังศีรษะมัน ผมมัน แก้รังแค แก้หนังศีรษะลอกเป็นแผ่นนะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่มีผมลีบแบน ใช้ Havilah แค่ขวดแรกเนี่ยก็รักษาอาการเหล่านี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ใช้ Havilah ดีแล้ว อยากจะซื้อไปแจกเพื่อนๆ ซื้อไปแจก ญาติๆคุณพ่อคุณแม่ ราคา Havilah หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนี่ย สามร้อยเก้าสิบ บาท ก็เป็นราคาที่สามารถที่จะซื้อไปแจกได้นะฮะ แล้วก็ สาม ขวดเนี่ย หนึ่งพัน บาท สามารถที่จะแนะนำกันได้ง่ายนะฮะ เพื่อนๆที่อยากจะมาลองใช้ก็ตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือกลุ่มที่สนใจจะนำ Havilah ไปจำหน่ายต่อ ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใช้ Havilah แล้วเห็นผลลัพธ์ที่ดี ก็เลยอยากจะนำไปจำหน่ายกันนะฮะ ตรงนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่สนใจจะนำไปจำหน่ายก็ inbox สอบถามกันมาอีกทีนะครับ วันนี้ผมก็มาบอกเล่านะครับว่า Havilah มีขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้ว สำหรับคลิปต่อๆไปก็จะเป็นคลิปที่ผมไปสัมภาษณ์ลูกค้าตามจังหวัดต่างๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากติดตาม Havilah ด้วย แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุน Havilah มาโดยตลอด ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ ก็ติดตามผมติดตาม Havilah ได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Do you remember things we've done together? Talked about being so free.